นี่น้องอังนี่ได้ดาได้ดอกเบลองามมากเลยเนี่ย
เร็ว สวัสดีจ้า วันนี้เรามาเก็บเห็ดอีกแล้วนะ มาดูเห็ดดอกแรกกันของเรา โอ้เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ ไปจ้ะไปดูว่าเราจะได้เห็ดอีกไหมเนาะได้อยู่ได้อยู่
ผ่านนั่นแหละ
นี่ตะมุตะมีเห็ดผึ้งขาลาย
เดินผ่านนั่นแหละจะมอง
นี่ งาม งาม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 ดอกกำลังออกพี่น้องจ้าไปจ้ะ ดอกกำลังตะมุตะมี พี่น้องจ้า
อุ้ยมัน เอ้ยมันดำอย่างนั้นอ่ะมันมอง
เออมันดำ นี่ ก็ได้อยู่ ไม่แก อ่า
พี่ก็เดินผ่านนั่นแหละจะมองไม่เห็น
ได้ ไปจ้ะ เห็ดเกาลัดอุ้ยดูเห็ด
อุ้ยได้เฉยเลยอ่ะ
ดูเห็ด winter ทุกคน winter kantarell ดู
อุ้ยได้
เป็นพืช เป็นพืช เป็นพืชเป็นพืช
ได้เห็ดเกาลัดเฉยเลย
โอ้ยแต่เราจะเอาดอกนี้จ้ะ เราเห็ดเกาลัดโอ้พี่แอนดูเห็ด winter เต็มเลยอ่ะ ดูดิ
อืมเล็กอยู่
ดูดิทุกคน มันเล็กเกิน
ไม่เต็มเลย
อืม ไป อ๋อดูเชื้อเต็ม ดู เสื้อเห็ด winter kantarell พี่น้องเสื้อเห็ด นี่นะอีกจุ่มหนึ่ง นั่งกินข้าวอยู่ได้นี่ นั่งกินข้าวอยู่กับว่าผักเห็นปะ ดู งาม เพี่ย พืชมาเพี่ยเป็น มันเป็นเชื้อดู เยอะมากทุกคน แมนมดผุ่นพูนไปผุ่น แมนมดเนี่ยสิพามิยดามา อืมมิยดากับมิยแอนพุ่นน่ะข้างหลังแห่งหลายพุ่นน่ะอุ้ยเต็มอยู่ พี่น้องมูเจอเบิงมูข่อยมาเก็บเห็ดนั่งกินข้าว มีแต่เห็ดแต่อ้อมข้างอ้อมเอวมูเจอเบิงดู เห็ดคันทะเลหน่อยพี่น้อง อุ้ยเก็บเห็ด winter เก็บเห็ด winter มีแต่ดอกสวยๆ ตรงเนี้ย ตรงนี้ดอกงามๆ โอ้ งามแฮง ดอกใหญ่ๆนี้เอา
เห็ดหัวหยองนี่พี่ก็เต็มถุงเลย
<laughs>
สองคอ
เห็ดหัวหยอง พี่แอนพี่แอนมานเห็ดหัวหยอง นี่ นี่ ดูสิขาลายดอกนี้ได้ไหม อืม พอได้อยู่จ้ะ ไป ไป อันนี้น่าจะเป็นเห็ดร่มพี่แอน มาดูสิ
ใช่ไหม ใช่ไหม อู้ลองเลย
อ๋อไม่ใช่แฝดมัน แต่หัวมันเหมือนมากเลย
มันบานเป็นเท่เลย
เออ แฝดเห็ดร่ม ไป นี่ นี่จ้ะ นี่ดอกนึง ดอกใหญ่ๆตรงนี้มันออกห่างๆเนาะทุกคนแต่ว่ามันดอกใหญ่จ้ะ ไป มันดอกใหญ่ดี นี่จ้ะ นี่ ฝรั่งเขาก็มาเก็บนะพี่น้องฝรั่งเขาถือตะกร้าเลยหนักกว่าเราอีก นี่ ตรงนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆ ไหนอีก นี่ นี่จ้ะ ค่อยตัดขาทีเดียวนี่ นี่ สวย จ้ะ ดอกใหญ่ๆ นี่ นี่ นี่จ้ะ เห็ดอะไรเนี่ย เนี่ย โอ้ย โอ้ยหัวเห็ดไข่หมกขาดซ้ำพี่น้องเอ้ย ไปจ้ะ นี่ให้จ้า ดอกแรกเกาลักจ้าอุ้ยแก่แล้ว แก่หรือยัง แก่แล้วเห็นไหมไม่ได้ เซ็งเลย อุ้ยสวยมากเก็บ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 
นี่
อุ้ยงามมาก
เอองามงามงาม้
โอ ยตำแก้วคะแนนหลายๆเนาะโอ้ยงามกำลังงามเลยอ่ะ
นี่พี่ได้อันเนี้ยน้องอังเดี๋ยวนะ
ไหน
ไอ
ดูพี่แอนได้หลายดอกแล้วเนี่ย
เนี่ย
อุ้ยนี่ใช่เหมือนกัน
<laughs> ใช่มันมันชมพูอยู่
ใช่เออใช่แต่ว่าหัวมันดำเฉยๆแต่มันชมพูงามงาม
เออ
เห็ดผึ้งทรายดอกนี้โอ้หนามหนามพี่น้องจ๋า ดูเห็ดผึ้งทรายดอกนี้จะได้ไหม โอ้งามพี่น้อง งามไปอยู่จ้ะไปงามทุกคนดูทุกคนดู กอใหญ่ก็ของพี่แอนอีกโอ้ยตายแล้วตายแล้วเธอทำไมเธอสวยอย่างเงี้ย ตายห่าเลย โอ้ย <laughs> พี่แอนดู โอ้ย กอใหญ่มาก
เออมันออกโคนต้นไม้
พี่แอน ดู ตายแล้ว หนูไม่มีถุงใส่
โอ้ย my god
โอ้ย
โอ้ยตายแล้วน้องอัง
ดู โอ้
ใหญ่มากพี่มีถุงพลาสติก
หนูขอหน่อย
เดี๋ยว
พี่แอนโอ้ยสวยมาก
โอ้ยใหญ่มากเลยอ่ะใหญ่กว่าพี่อีก
หนูจะเอาแต่โคนมันเงี้ยโอ้ยพี่แอนงามมาก
เนี่ยน่าจะใส่ได้อยู่นะน้องอัง่
นี
อ่ะ คุณค่ะ
โอ้ยงามงามพี่แอน พี่น้อง
โอ้ย
ใส่ถุงก่อน
มาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จับถุงให้มา
โอ้มันกรอบมันโดนไอ้นี่
โอ้ย เออมัน
แต่ไม่เป็นไรเอาไปยำเขายำอร่อยโคตรโคตร
โอ้ โอ้ยงามมากงามมากโอ้ย
นี่จ้า
อุ้ยกอใหญ่จริง
งาม เอาโคนไว้ให้มันเชื้อขึ้นปีหน้า อุ้ยงามสะอาดพร้อม
ๆเนี่ยอันนั้นก้อนนั้นได้อยู่
อันนี้สะอาด
เอออันนั้นอ่ะ
ไป
อุ้ย
โอ้ยไปย้ำมันนี่พี่แอนลวกแซ่ตู้ไว้วันนี้เฮา
โอ้ย เอาได้คนละยำแล้วอ่ะ
อ่ะไปจ้ะ ดูเห็ดผึ้งทรายดอกนี้สิ จะรอดไหม เห็ดผึ้งทรายเจ้าเห็นบ่พี่น้องพุ่นน่ะ ตั้ง เธอเลอเท่เล่อยู่พี่ โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ นี่ โอ้ นี่ นี่ นี่ได้จ้ะ ไป เห็ดผึ้งไอ เห็ดไอ้นี่ เห็ดไอ้แครอทดอกสวยๆนี่ เอาสิไปตำแก้วดอกนี่ งามอยู่ นี่เห็ดผึ้งทรายดอกหนึ่งงามๆเอ้ย อันนี้แก่แล้ว อันนี้ล่ะ อันนี้ ก็แก่มันโดนน้ำ คุณ อยู่ตรงหยุ่มนี้ซะหยุ่มนี้ล่ะ หยุ่มนี้จะได้ไหม ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ไปจ้ะดู เห็ดนี่จ้ะเห็ด winter มันยังไม่ เออ แม่มันเนี่ย โอ้ มันยังไม่โตเท่าไหร่ ก็เอาได้อยู่จ้ะ อืม เก็บอย่างนี้เลย อืม จ้ะ ดูเห็ดผึ้งทรายกลุ่มนี้สิจะได้ไหม นี่ได้ โอเคไปจ้ะ ดอกงามๆอย่างสีเนี่ยเว้ย อู้อย่างงาม นี่ โอ้ยงามมากเลยสาว สวยมาก โอ้ยงามงาม เก็บเก็บได้บ่เห็ดผึ้งทรายอันนี้อันนี้ได้อยู่ ดอกนี้ล่ะ ดอกนี้ก็ได้ ดอกนี้ไม่ได้ ดอกนี้ได้ไปจ้ะ เกาลักหนึ่งดอก โอ้ย นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่จะดอกหนึ่ง สวยๆ อ่าได้อยู่ได้อยู่ไปจ้ะ คนดูเห็ดมันแก่ เห็ดเพิ่งทรายมันแก่โอ้ เสียดายพี่น้องจ๋า มาเก็บเห็ด winter ไป อืม ดอกเล็กๆมันเล็กเกินทุกคน นี่ ดอกกระจุกระจิ อืม นี่จ้ะ ไม่เก็บเลยมั้งนี่เห็ด winter นี่ หนูชอบหนูเก็บ คนดู นี่จ้ะ มันขายาว อืม จ้ะ นี่ได้อยู่จ้ะ ดอกนี้ล่ะ นี่แก่ไป ไปจ้ะ โหเถาคักเถาเนี่ย ดูโอ้ย ไม่ใช่เกาลัก มันเป็นเห็ดผึ้งเนย โอ้ย โอ้ย เห็ดผึ้งเนยดอกใหญ่ๆสองดอก อุ้ยงามมาก ดูสิจ้ะ อุ้ย งาม ดูทุกคนเห็ดผึ้งทรายมันแก่ โอ้ยเสียดายจังเลย นู่นนู่นนู่นไหลไปถึงนู่นเลย อู้เสียดายมาก เรามาไม่ทัน นี่ มันตายทุกคนเกือบบ่ได้จ้ะตรงหัวมันตะเลตนนู่นดอกนึงแก่ ไป ได้เยอะมากพี่แอน โอ้ยอันนี้อ่อนๆ อันนี้อ่อนๆ โอ้ยหนูเจอกลุ่มนั้นแบบเสียดายมากเลย
ที่เจอหลายกลุ่มเลย
ดูสิ มันแก่ ดูสิ นี่เอาได้ ไป ไปจ้ะ จบคลิปเก็บเห็ดนี่พี่น้อง กลับบ้านได้เต็มสามถุงจ้ะ นึกว่าเห็ดบอกเห็ดออกอีกไหมจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย คนดูเห็ดเรา นี่เห็ด นี่ก็ถุงเห็ด เห็ดหัวหยอง
เดี๋ยว
เห็ดหัวหยองตามแอนนี่ก็เห็ด นี่ก็เห็ด นั่นก็เห็ด นั่นก็เห็ดโอ้
พี่ว่าต้องขยับรถไปข้างหน้าก่อนแล้ว
ไปไป